สวัสดีครับวันนี้ Johnstocker จะมาสอนวิธีการทำฝนเทียมนะครับ ใครที่ไม่อยากออกไปถ่ายฝนช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่อยากออกไปถ่ายฝนก็มาลองทำวิธีนี้ดูแล้วกันนะครับอย่างแรกก็เปิดภาพ ที่เราจะทำ นะครับขึ้นมา จากนั้นเรานะครับสร้าง layer ขึ้นมา1 layer นะครับ นี่สร้างขึ้นมาโดยกด ที่ new layer นะครับ create a new layer นะครับ จากนั้นครับ ช้าๆนะครับไปเซตที่ background color เป็นสีดำนะครับใครที่ยังไม่เป็นสีดำเซตให้เป็นสีดำไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว กด Ctrl Delete ครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือไปที่ Filter นะครับไปที่ Noise Add Noise นะครับ เราเลือกที่ Gaussian นะครับแล้วก็ติ๊กที่ Monochromatic ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมสักประมาณ 25-30 ก็ได้นะครับ ก็โอเคครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือ ไปที่เมนู Edit นะครับ Transform แล้วก็ที่ Scale ปึ๊บ จากนั้นเราเลือกที่อันนี้คือความกว้างนะครับ ความกว้าง เลือกที่400แล้วกัน แล้วแต่ ลองทำกันดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะประมาณ ตัวนี้500ก็ได้500ตัวนี้500 500โอเค แล้วก็กด เครื่องหมายถูกหรือกด Enter ทีหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นครับ ไปที่ Blend Mode ครับผม ปึ๊บ เลือกที่ Screen นะครับปั๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ไปที่ Filter นะครับ Blur แล้วก็ Motion Blur นะครับ แล้วก็เลือกทิศทางแล้วก็เลือกการ เร่งสายฝนได้จะให้มันไปขนาดไหนนะครับ Motion blur มากๆมันอาจจะไม่เหมือนนะครับแล้วก็ ลองดู ถ้าอยากให้เส้นเล็กๆเราก็ไปปรับที่สเกลให้มัน น้อยๆเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับสัก200ก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ก็เป็นทิศทางของฝนจะให้ตกทางไหนนะ โอเค จากนั้นก็กดโอเคครับ ครับเสร็จแล้วครับฝน นะครับลองไปทำลองประยุกต์กันดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ Johnstocker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ